ครับสวัสดีครับมีแขกมาคนหนึ่งเป็นแขกชื่ออะไรนะครับรายงานตัว
ลิศครับลิศ
ลิศอะไรนะ
ลิศดวงใหญ่ครับ
ลิศดงใหญ่ครับมาขอตัดผมทรงอเมริกันหนาหรือว่าหล่อสบายหัว
ช่วงนี้ร้อนร้อน
ผมจะ ตัดให้ดูนะครับโดยใช้เบอร์ 2เนี่ยเป็นตัวตัด คือหล่อสบายหัวนี่ผมยังไม่ตัดนะครับนี่ดู ปื๊บปื๊บปื๊บนี่ ยังไม่ตัด ดูโอ้โห ทีนี้มาดูตอนตัดนะครับทีนี้มาดูตอนตัดว่าผมใช้เบอร์2นะครับนี่ เบอร์2เนี่ยเป็นคนตัดขึ้นไป ตัดอย่างนี้เลยครับนี่ ใช้เบอร์2ตัดปื๊ดปื๊ดปื๊ด นี่เบอร์2เลยตัด อย่างนี้ ด้านหลังนี่ก็เหมือนกันใช้เบอร์2ตัดไปในแนวของขอบ ผมตรงขวัญเหนือริมใบหูไปก่อนอย่างนี้นะครับ ใช้เบอร์2นี่ตัดไปตัดไป จากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา ดูนะครับ ใช้เบอร์2เป็นตัวตัด แล้วเราก็วางเบอร์2ลง คือจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาโดยดูจากมุมหน้าผากคิ้วกับริมใบหูด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงให้มันได้สามเหลี่ยมพอดีระหว่างคิ้วกับใบหูกับมุมตรงบนเนี่ยนะครับโดยใช้เบอร์2เป็นตัวตัด ครับทีนี้มาดูผมเปลี่ยนจากเบอร์2มาเป็น เบอร์1ครับ แล้วต่อจากนั้นเราก็ใช้เบอร์1เก็บจากด้านล่างเนี่ยขึ้นไป เก็บเพื่อให้เป็นอเมริกันหนาคือลองหล่อสบายหัวเนี่ยนะครับเพราะมันเป็นทรงหน้าร้อน ชื่อทรงมันก็จะเรียกง่ายๆก็คืออเมริกันหนาอเมริกันบางแต่ของผมเรียกว่าอเมริกันหนา หรือว่าหล่อสบายหัวเนี่ยแหละครับเอาตัดสบายหัวแต่มันหล่อ ครับนี่ดูวิธีด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมก็ใช้เบอร์1เป็นตัวตัดมา เชื่อมกับเหนือริมใบหูนิดๆอย่างนี้ ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ดูด้านหลังนี่จากท้ายทอยนี่ใช้เบอร์1ขึ้นไปเหนือริมใบหูนิดๆเหนือริมใบหูทั้งสองข้างนะไม่ใช่ข้างใดข้างหนึ่ง ดูวิธีนะครับ ไอ้อย่างนี้ไปฝั่งซ้ายก็เหมือนกันคิ้วมาริมใบหู แล้วก็ด้านคูณด้านคูณฐานสามเหลี่ยมนั่นนะครับมันเล็งให้ได้ฉากถ้าไม่งั้นมันจะไม่มีฉาก นี่ครับ ตัดอย่างนี้โดยใช้เบอร์2บวกเบอร์1ด้านบนทำยังไงครับทีนี้ ด้านบนเนี่ย ด้านบนนี่ผมก็ใช้หวี ใหญ่นะครับเดี๋ยวสรุปว่าด้านบนนี่ใช้หวีใหญ่ คืออย่างที่ผมบอกว่าอย่างนี้ หวีใหญ่นี่ก็คือ ตัดตามที่เราต้องการ เช็ค guideline ที่เราขึ้นไว้จากเบอร์2แล้วก็เชื่อมไปใส่กับด้านบนด้านบนไม่ต้องเอาออกมากเพราะเป็นหวีรองหนา ครับเมื่อตัดเสร็จทั้งสองข้างเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับครับนี่อเมริกันหนาพอตัดเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับดูหน้าปุ๊บ อย่างนี้ครับนี่ดูนะฮะนี่ดูทั้งหลัง ดูด้านข้างดูนะครับ นี่คืออเมริกันหนามันจะหนาอย่างนี้แหละครับนี่ ช่างอ้อนตัดเสร็จตอนที่ตัดใช้เบอร์2กับเบอร์1แล้วก็กันแต่งด้วยปัตเตอร์เลียนเล็มเงาแล้วก็ดูเมื่อตัดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ ชื่ออะไรครับ
ฤทธิ์ครับฤทธิ์สำลิด
ฤทธิ์ชอบสนุกเฮฮาชอบสาวไหมเป็นโสดใช่ไหมครับ
ครับ โสดครับโสด
เป็นโสดแล้วคุณวันชัยประมูลศรีจะฝากอะไรไปถึงบ้าง
อ๋อ ไม่ได้เจอลูกพี่นานแล้วครับคิดถึงครับเดี๋ยวเจอกันหน่อยครับ
รัก ไม่เจอลูกพี่นานครับ ครับสวัสดี